ซึ่งตอนนี้เขากลับไปขายพิซซ่าที่บ้านแล้ว กลับไปขายพิซซ่าที่ร้อยเอ็ดนะคะ นั่นเป็นรุ่นพี่นะ อุดหนุนเขาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งมาก่อนนะ ก็อุดหนุนกันมา 8-9 ปี 10 ปีนะคะ ช่วยเหลือจุนเจือกันมานะคะ เป็นพี่ที่มีน้ำใจมากคนหนึ่ง แล้วก็รักนางเหมือนพี่สาวเลยนะคะ ป้านางนะคะ พี่นางกับพี่ยานะคะ ก็นี่แหละนะคะ มันเป็น connection ที่เก่า บางทีเราก็ไม่ได้เอามาพูด บางทีเราก็ไม่ได้เอามา เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ติดตัวเรา ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้มาหาคุณ บ่งบอกว่าเขาเป็นคนไม่มีเพื่อน ไม่ใช่ หรือคนที่มีเพื่อนมาหาเยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ หรือเป็นคนที่ friendly นะคะ ไม่ได้บ่งบอก มันบ่งบอกตัวตนของคุณจะเป็นคนที่บ่งบอกและสื่อให้คนอื่นรู้เองว่าคุณเป็นคนแบบไหนมากกว่า คนอื่นจะมองจากตัวคุณเข้ามา ไม่ได้มองจากเพื่อนคุณเท่าไหร่นะคะ อย่างบางคนเนี่ยมีเพื่อนติดตามมี follow เยอะมากเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็น introvert อย่างเงี้ย ก็มีนะคะใน Facebook เยอะเห็นหลายคนพวกแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนะ จริงๆแล้วเขาเป็น introvert นะ เขาก็จะลงเฉพาะงานของเขา ซึ่งส่วนตัวคุณจะไม่รู้เลย แต่ดูแล้วเขาเป็นคนที่ introvert โค้ชก็จะดูเขาออกดูง่ายนะคะ คนพวกนี้ดูง่าย ไม่ได้ดูถ้าดูตามยอด follow แล้วก็จะไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็น introvert หรือ extrovert นะ แต่ดูการใช้ชีวิตดูลักษณะ ดูการโพสต์เรื่องส่วนตัวของเขา เราจะรู้ว่าเขาเป็น introvert หรือไม่ introvert นะคะ อย่างโค้ชจะมี introvert บางช่วง คือ <laughs> คล้ายๆ แต่เราเป็นคนที่แบบชอบความสนุกสนาน แต่ไม่ใช่ความสนุกสนานแบบโอ้จะต้องออกเที่ยวทุกวันนะคะ ไม่ใช่ ความสนุกสนานของคนเราหรือ enjoy in your life ของคุณเนี่ยมันมีหลากหลายนะคะ ความ enjoy ความมีความสุข ความมีความสุขกับการทำงาน การมีความสุขกับการเขาเรียกอะไร กับต้นไม้ กับการใช้ชีวิตประจำวัน กับการไปซื้อของนู่นนั่นนี่ อะไรเล็กๆน้อยๆมันถ้าคุณมีความสุขในการทำมันคือความสุขนะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่หรือว่าโอ้จะต้องไปกินในภัตตาคาร5ดาวแล้วมันจะทำให้คุณดูมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ คนอิจฉาคุณเพราะว่าคุณได้กินของแพงแค่นั้นเองนะคุณเขาไม่ได้บ่งบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าคุณนะนิสัยเป็นยังไงด้วยซ้ำนั่นคือการที่คุณแสดงออกนั่นคือการโพสต์นะโพสต์เพื่ออะไรบางอย่าง เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง เพื่ออยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีเงินคุณมีฐานะนะคะเท่านั้นเองคนอื่นก็จะมองภาพคุณต้องการอะไรสื่อไปในโซเชียลเขาก็จะเห็นอันนั้นแหละของคุณ แต่ตัวตนจริงๆของคุณแล้วเป็นคนแบบไหน เขาจะต้องศึกษาคุณอีกทีหนึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงนะคะที่หลายคนอาจจะ เข้าใจนะคะต้องอายุเท่าโค้ชก่อนเป็นผู้ใหญ่แล้วแก่แล้วถึงจะเข้าใจเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเด็ก20กว่านิดๆไปถึง30นิดๆอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้อาจจะยังไม่เก็ตนะเพราะคุณนะวิ่งตามกระแสกันอยู่นะคะคุณก็ใช้โซเชียลกันแบบกระหน่ำเลย นะคะชอบใครก็ด่านะคะเอ้ยไม่ใช่ชอบใครก็ไลค์เกลียดใครก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่มันเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ได้เสียหายอะไรเราทุกคนเป็นมนุษย์แต่ว่าเอาให้พองามเนาะอย่าเอาให้มันแบบกระทบกระเทือนชีวิตคนอื่นเขาจนเขาแบบโอ้จนมีศัตรูอยู่รอบด้านนั่นก็ไม่ดีนะ ก็ยังยั้งตีนเอ้ยยังยั้งมือไว้หน่อยนะคะมืออย่าลั่นบ่อยแล้วกันนะคะโค้ชเคยเป็นมาก่อนนะคะแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็มองเราแบบบางคนก็ judge เราไปเลยบางคนก็ตัดสินเราไปเลยบางคนก็ unfriend เราไปเลยแล้วมันถามว่ามันมีผลกับชีวิตเราไหมไม่หรอกเพราะเราไม่รู้จักคนพวกนั้นนะคะแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนเราในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นไม่ คือแต่ถามว่ามันดีไหมล่ะนะสุขภาพถ้าเกิดมีคนเกลียดคุณเยอะๆมันก็ไม่ดีใช่ไหมสุขภาพจิตเราแย่เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้คนอื่นเขาเกลียดมากนะคะจะอะไรก็ช่างนะคะคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert ก็แล้วแต่แต่ก็อย่าทำตัวให้มัน คนอื่นแบบเขาหมั่นไส้มากนะคะเพราะบางทีคุณอาจไม่รู้หรอกว่าเขาแบบหมั่นไส้คุณเพราะอะไรบางทีหมั่นไส้เพราะคุณแบบอะไรเนี่ยปากหนักเป็น 3-4 กิโลเลยมันก็เกินไปนะคะอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่น่าเข้าหามันก็ไม่น่าพูดคุยด้วยมันก็ดูแบบอึดอัดอึดอัดนะ connection ดูอึดอัดอึดอัดอะไรเงี้ยนะคะ มันดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะตอนนี้ทันไหมก็ต้องดูนะว่าอายุคุณขนาดไหนแล้วมันทันหรือเปล่าจริงๆมันก็ทันนั่นแหละ มันไม่มีอะไรไว้ให้กำหนดหรอกเพียงแต่ว่าคุณจะทำได้ไหมล่ะจากที่คนไม่เคยทำอ่ะแล้วก็พยายามทำใหม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นธรรมชาตินะการที่คุณจะได้ connection ดีๆมาหรืออะไรดีๆมาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะการสื่อสารคุณเนี่ยบอกว่าแค่การพูดออกมาแต่การใช้คำพูดให้เป็นด้วยนะ เขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการพูดด้วยอีกต่างหากนะคะพูดแล้วแบบว่าไม่ทำให้คนที่คุณสนทนาด้วยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนแปลกประหลาดหรือคุณเป็นคนที่แบบมาจากโลกไหนหรือเปล่าหรือบางครั้งบางทีเราคุยนะคะโค้ชมีคือเราคุยในลักษณะของ เราเก็ตแต่ว่าไปคุยกับคนที่เขาแบบ เขาอาจจะไม่ได้เรียนเท่าคุณหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่ใกล้เคียงกับคุณเนี่ยพอเราไปคุยกับเขาเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกเขานะแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดอันนี้คุณก็ต้องหาคนคุยใหม่นะ คุณจะไปพยายามให้ทุกคนโค้ชบอกว่าถ้าพูดแล้วทุกคนจะเข้าใจเราไม่ใช่นะคะไม่ใช่คุณต้องหาคนที่มันเลเวลเดียวกับคุณแล้วคุยเรื่องเดียวกับคุณคุณอาจจะเข้าใจ หรือถ้าเกิดไอการที่คุณเป็นคน friendly เนี่ยเราก็คุยได้นะคะ คุยพื้นพื้นไปนะคะ ดินน้ำลมฟ้าอากาศอะไรเงี้ยคุยได้ ชาวบ้านชาวช่องคุณอาจจะคุยได้ทำมาหากินเรื่องทำมาหากินเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เรื่องจิปาถะพวกนี้คุยได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องอะไรที่ลึกลงไปเรื่องแนวคิด เรื่องทัศนคติ เรื่องการเมืองเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่าไปคุย เพราะมันจะต้องเป็นคนที่เข้าใจหรือเลเวลเดียวกับคุณเท่านั้นเขาถึงจะ get คุณเนาะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ฝากไว้ trick ๆเล็กๆน้อยๆ trick ๆเล็กๆน้อยๆเป็นไง ขอกินไอติมก่อน กลับมาที่เรื่องของเรา อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ก็อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ใครมาเสนอขายอะไรก็ช่าง ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยุคนี้เท่านั้นนะคะ เขามาเสนอขายอะไรก็ช่างแล้วบอกว่า เนี่ยเอาไปเอาอันนี้ไปแล้วจะรวยจะปังจะอะไร ถ้าเขารวยแล้วเขาจะไม่มานั่งขายของให้คุณอยู่หรอก คิดง่ายๆนะคะ แล้วคุณจะไม่โดนหลอกง่ายในสังคมปัจจุบัน อย่าเชื่อคนง่าย มีเหตุผลบ้าง พยายามหาเหตุผลที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริง อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะคะ อย่าคิดว่า อย่ามองแต่ด้านที่แบบว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์อะไรนะคะ จากสิ่งนั้นหัดมองว่าถ้า คุณจะเสียอะไรจากสิ่งนั้นบ้างนะคะ คนเราที่ว่าโดนหลอกทุกวันเนี้ย กลโกงตามโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเข้าใจว่าเขามาเสนอแต่ด้านที่คุณได้ประโยชน์ แล้วคุณก็มองแต่ด้านที่คุณได้ประโยชน์ แล้วมันก็เลยทำให้ คุณมองไม่เห็นว่า ถ้าคุณเสียประโยชน์ล่ะ ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดล่ะ คุณจะได้รับอะไรนะคะ ก็อันนี้ยกตัวอย่างกันง่ายๆแหละเนาะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ คือมองในมุมที่มันแบบ ได้ดีบ้างนะคะ มองในมุมที่แบบมันเป็น เรื่องราวอะไรที่คุณ ในความเป็นจริงอะนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไง ความเป็นจริงอะคนเรามันต้องมีอยู่บนความเป็นจริงนะคะ ถ้าเรามีจินตนาการ หรือว่าเหนือแบบความเป็นจริงมากเกินไปหรืออะไรเงี้ย ที่มันแบบ เขามาเสนอแบบ over action อะไรพวกนี้นะ over เกินไปนะคุณก็จับได้แหละว่ามัน เฮ้ยมันจะใช่เหรอ มันจริงเหรอ มันมีไหม ถ้าเขารวยแล้วเนี่ย เขาจะมานั่งขายของพวกนี้คุณเหรอ สมมตินะ สมมติเทียนวิเศษนะ เทียนวิเศษแล้วอะไรกัน น้ำหอมวิเศษอะไรก็แล้วแต่เอาไปแล้วแบบจะปังจะรวย ถ้าเขารวยแล้วเขามานั่งขายน้ำหอมให้คุณไหมอ่ะ นี่คิดสิคิดนะคะ เรามีสมองเราก็ต้องคิดตามว่า มันได้แค่ แต่เขาอาจจะโฆษณาเกินบางคนนะคะโฆษณาเกินความเป็นจริง เราใช้คำนี้ดีกว่าโค้ชนึกคำไม่ออกก็คือเขาอย่าไปเชื่อการโฆษณาเกินความเป็นจริง อะไรที่มันเกินความเป็นจริง ไม่ว่าเขาจะชวนคุณไปลงทุนทำอะไรก็ตามเกินความเป็นจริงแล้วมันใช่ไหม แต่บางคนก็ไม่กล้าเลยนะบางคนก็เกินไปบางคนก็ไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรเลยในชีวิตบางนั้นก็ไม่ได้อะไรมาเช่นกัน มันเป็นเหมือน สองด้านนะคะถ้าเรากล้าเกินไป เราก็เป็นธรรมดาที่เวลาคุณรู้ไหมเศรษฐีเนี่ยเขาจะเป็นคน นิสั